ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ไปงานนั่นก็ไปไปดราม่าอยู่บ้านโอ้ยอยู่กับคุณลุงก็อดอดอยากอยาก
นะมื้อเช้ามื้อแรกนะ ที่ลุงพันธุ์กินข้าว
กินข้าวก็บ่ได้อิ่มบ่ได้หยัง
อืม
ครับ
จากที่ห่างหายไปนานนะฮะ
อืม
ทำงานเมื่อมือเว้นบ่
จ้ะ
เออเฮ็ดงานเบิ่งมือเว้นยามกินข้าวกินคำสองคำก็ฟ้าวลุกย่านเพิ่นให้ผู้ใดไปหาไป
เออ อ้าว อืม
หาทัวร์มาให้
เออเข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
หาทัวร์มาให้ค่อยบ่
อืม
เฮ็ดงานจนบ่มีเวลากินคงกินข้าวเว้าไปได้บาดนี่
อืม
โอ้
อืม
ยเนาะ
อืม กินคำสองคำเอง
อย่าดีคือเดียว
ไม่การเลยเข้าทางเลยมัน
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวบ่ได้เฮ็ดเลยเฮ็ดแต่กับข้าวเออ
อืม
ใส่เฮ็ดแต่กับข้าวแหละ
เอาแล้วแชร์กลางวงข้าวนะพี่น้อง
อืมยังเอายาสิแม่น เดี๋ยวเขาละว่าเบิ่ง
ป้าดาเขาก็เสียหญ้าป้าดาเขาก็เสียหญ้าอย่างเดียวเขาเฮ็ดหญ้ากองอยู่อาญาพุ่น
เอา
เสียก็กองอยู่อาญาอาทิตย์หนึงอะมันโดนหอบออกอยู่
เอาอีกแล้ว
ให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวมันจะติด
ทำไมมันขอ
ไอ้มันแห้งก่อนสัญญาทั้งใต้เหลืองหมดเที่ยวออกมาเช้านี่โอ้ย
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
ป้าว่าได้กองยังหมดเสียมก็ยังว่างอีกอยู่แถวเตาแถวดอกเห็ด
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ยังหาเสียมบ่
วันนั้นก็ย่างเลาะหาเสียมเสียมก็ไปที่เลยเสียมก็ไปที่เลย
เสียงขยันด้วยนะ อย่างอื่นไม่เอานะ
เออยัง
ยังอยู่น่ะสองอาทิตย์แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
ตั้งแต่เสียหยาข่อยตั้งแต่ข่อยไปบุญยังอยู่หันน่ะเสียมนะว่างเขารอยัง
เสือพาไปนะฮะ
ก็หาไม่เจอบอก
ตุ้มโฮมยามเช้านะฮะ
เดี๋ยวก็หาว่าเจอเดี๋ยวก็เสียมก็ไปที่เลยเสียมก็ไปที่เลย
กินไปก็ฟังลุงช่างบ่นไปนะฮะคุณผู้ชม
ตอนนี้วางเสียมไว้ก่อนไปจับเกี่ยวเกี่ยวข้าว
อืมอืม อืมกินไปบ่นไปฮะ
อยากกินอะไร
เอ้ย
อืม
อืมข้าวผัดเสือหมดแล้วหมดแล้ว
ข้าวผัด กินกับอะไรนึ่งเหรอเห็ดนึ่งป่ะ
หมดแล้วนะ
โอ้เห็ดนึ่ง
อ๋อที่ที่ไม่รีบกินคืออาหารไม่ถูกปากใช่ไหมไม่เหมือนอาหารภัตตาคารใช่ไหมเสือทีหลังเจ้าทำให้เสือหิวเลยจะได้มากินอะไรมันก็กินหมดเสือหิว
อืมอ่าเสือ
เสือไม่หิวเป็นอย่างนี้แหละเสือไม่หิวก็จะลีลาอยู่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เสือหิวเสือก็จะ
โอ้ย
มีอะไรกินมั้งจ้าอุ้ยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
เขาทำกับข้าวเป็นลุงเขาทำเอง
อืม
อืมผัดสูตรภัตตาคารทานเลยก็ผัดอืมตอนแรกผัดปลาดุกบ่เจอ
หืม
ผัดปลาดุกบ่
ผัดอะไร
ปลาดุกนะผัดเรื่องผัดพริกนะ
ผัดพริกปลาดุก
อ๋อผัดแกงอืมผัดแกง
อืมผัดใส่พริกแกงบ่
แล้วก็ใส่กระชาย
คุณกินข้าวเหนียวก็ใส่ซ้อนโอ้ยประเทศไทยเอ้ย
อืมจิ้มจ้ำเจียวปลาแดก
บ่อยากจับมัน
ใส่มะนาว
บ่อยากบ่อยากจับมันต้อนเข้า พูนไปรอมึงดูต้นหมอกต้นไม้นะ ของได้มันแห้งแล้วหดน้ำนะเจ้านะ
อ๋อได้ได้ได้
บ่ต้องเฮ็ดงานหนักน้ำเขา
โอ้มีอย่างนักเลยล่ะ
เกี่ยวข้าวหนักบ่
โอ้ยเกี่ยวเข่ากับพ่อได้เกี่ยวอยู่
ไม่ขาหนักพูดถึงว่าขานะนะ
หนักคือเดียวล่ะเดี๋ยวปวดแข้งปวดขาพูนไปหาจับสายยาง
โอ
ไปเปิดว่องว่าวน้ำ
้ย
เบิ่งต้นหมอกต้นไม้นั่นไป
โอ้ยเห็นยังบ่ได้ละจัน ไปน้ำหมูละ
เปียกแต่งให้ล่ะไปเฮ็ด ต้นหมอกต้นไม้มองใดมัน น้ำบ่พอนั่นไปย่อใส่มัน
เออดูแลสวนนะ
ย่อใส่ยางบ่เมื่อยก็ดอมั้ง
เออ ตัดไม้ มงมง
เออได้อยู่ดอก
อืมเจ็บไปเนาะ
เออทำงานเบาๆนั่น
เกี่ยวไปแดก
ก็ต้องใช้ขาหลาย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เกี่ยวได้อยู่
มันปวดหลังเนี่ยมันอันนั้นเดี๋ยวก็เจ็บแข้งเจ็บขาอีก พูนทาขนพุ่นยังเบา
เออ
อะไรวะ
ทาคนทาคน
ขาแบก
อืม
อาแบก
ทาแบก
แบกข้าวนะยังว่า
มันยังเบา
<laughs> เอาอยู่ให้ไปแบก
แบกเขาขึ้นรถขนหมดละมันยังเบา
ง่ายสุดเราถ่ากินนะ เนาะ เข้าท่าอยู่นะฮะ ย่านแต่มาทางใดไปทางนั้นเลยบ่
โอ้ยกระถากินมาทางใดไปทางนั้นโลดกลับไปเลยใส่หัวไป
เออ ใส่หัวไป อืม
อันส่วนข้างหน้านี่เดี๋ยวสะลุงเจ้าอะไรนะต้อง
คันขี้ข้านมาอยู่เติมเด้อคันขี้ข้านเด้อ
เอา
ครับ
ขี้ข้านขี้ข้านบักอันนั้นก็ได้
โอ้ย
อ้าวคุณระบาดเนาะ
ย่ามเขาเห็ดเฮาบัดบ่เห็นเนาะ
ว่าให้แต่เมียเห็ดบ่นอนมีแต่
ฮะ
มีแต่
ไอวิวอ่ะ
มีแต่วิวอันนี้ก็วิวอันนี้ก็วิวอยู่โอ้
เติม จะเติมไฟให้ประดาหลาย
ย
เขายังให้อัน
ไม่ได้ไม่ยายปลื้มใจไหมไม่ยายเนี่ย
ว้าย
เราได้ลูกเคยใหม่มันก่อน
ขับรถกับเมียขับเนาะผัวนอนเซ้ยในรถ
โอ้
พนักงานสบายนะครับรถ
อืม
ผัวนี่นอนหลับก็ เอากลับบ้านโอ้ยเมียนะครับรถบึงอยู่
แชร์กลางวงข้าวแล้วตอนนี้
อืม
เมียน่ะตีตาขับรถอยู่นี่
หัว
โอ้ย
เห็ด
เรา
ซ้ายขวา
ฟางค่าข้อเหรอลุง
หัวเรามือหน่อยหนึ่ง
อะไรนะ
เห็ดฟางติดคอ
โอ้ยข่อยเมื่อยนำ
ไม่ต้องพูดความจริงก็ได้นะลุง
อ่าสูบน้ำใส่หน้า เข่าบ่พ่อหน้ากับเมียสูบน้ำตุ้มบึนบึนผัวหน้านอนเซ้ยอยู่
นั่น จริงเหรอไม่ได้
โอ้ยผัวนอนเงี้ยอยู่นะว่าคาดเนี่ยแต่อยู่ทั้งเต๋อยังว่า
โอ้ยได้ลูกเขย ลูกเขยได้แม่ยายประเสริฐแท้
ได้เมียได้เมีย
เออแม่ยายดีด้วยไงถ้าแม่ยายไม่ดีก็ต้องด่าเช้าด่าเย็นนะไม่
เออ
ไหน
ไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย แกอยู่นี่แกไม่ค่อยด่าหรอกมันมีโลกโซเชียล อยู่บ้านน่ะเบิ่งเอา สากกระเบือยันเลือดลบผุ่น
เอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
ขนมาเบิดสวนสัตว์นั่น
เอาเรื่องจริงมาพูดแล้ว
อ้าว เอาแต่เศร้าตั้งแต่ตื่นนอนหมดบ่ทัน
อ๋ออยู่อยู่นี่มี
บ่ทันได้ล้างหน้าซ้ำคืนก้อนเลยบทเทศ
อยู่ อยู่อยู่นี่มีไลฟ์สดบ่ มีถ่ายคลิปเลยบอกกล้าว่า
สารพันยะมาแล้วแม่งงแม่งแต่บ่นอนพุ่น
อ๋อ อ๋อ โอ้
ยาชีคือเดียวแหละตะกี้นะ
อืม
เพิ่นมีโลกโซเชียลซื้อคู่มือนี่นะ ยังเพิ่นก็จ้า
แม่นแล้ว
จ้า
ต้องหวานไว้ก่อนเนาะ
อืมค่ะจ้
ต้องหวานไว้
แต่
า
ก่อนนะลุง
ก่อนเป็นยังไงลุงแต่ก่อนเป็นไง
ไหน
แต่ก่อนเป็นไง
ว้ายเห็นยังบ่สวนสัตว์นั่นนะ คนมาเบิด หมูหมากาไก่มาแต่เช้าๆคน
โอ้
เออโซเชียลก็ทำให้เรานิสัยเปลี่ยนเนาะ
เป็ดห่านอะไร มา
อืม
เออ
หมดเลยบอกโอ้
ทำให้เราพูดเพราะ
พี่แอนเมื่อก่อนเหมือนกันพี่แอนอ่ะ
อืม
อะ
ทำให้เราใจเย็น
มาเป็นสวนสัตว์เหมือนกันแหละอยู่บ้านน่ะ
อ๋ออะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงอันนี้อันนี้ไม่ขอปฏิเสธในเรื่องจริง
เอ้ยมันเรื่องจริงอย่าไปนั่นน่ะ
เออใช่
ค่อยสมัยก่อนก็เหมือนกันแหละ ทำงานแต่เช้ายันค่ำ มันทุกวันนี้แหละไม่ได้ดั่งใจก็บ่น แม่นว่าย่าจีน่ะ
แม่น
เออย่าจีตะกี้ก็จมมาแต่ ลูกชายลูกสาวเดินไปแป๊ดอยู่หั่นน่ะ
อืม
ไม่ต้องตัดนะคลิปนี้เอาไปหมดเลย
ไม่ตัดอยู่แล้วลุงความจริง
แชร์ YouTube ก่อนมาเป็น
แชร์ YouTube กดไปเกี่ยวข้าว
ก่อนมาทำ YouTube เนี่ยมันมันเออ
ก่อนมาทำ YouTube
เออ แล้วลุงพันธุ์นะลุง
ก็มันเป็นความ
นะ
แล้วลุงพันธุ์น่ะ
จริงเนาะ
แกก็วิ่งหาสาวๆอ่า พันปั้นข้าวจี่เนาะฉายาเรา
อ๋อ
อ่าปั้นข้าวจี่ซิดหำอ่อนตอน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 นะ
อ๋อ
อันนี้ต้องตัดนะ
อ่ะแล้วเสือแล้วลุงเสือ
ไหน
เสือ
อืม
เสือก็เขาอยู่นู่นบนไอ้ชั้นยี่สิบสามยี่สิบสี่นู่นเขาไม่ว่าจะมาลงมาต่ำหรอกเขา
คุณโด คุณโด
เขาไม่ได้คนตาต่ำเหมือนเรา เขาเป็นคนหัวสูงอยู่ที่สูง
อ๋อหัวสูงบอก
เวลาเขาด่าเขาว่าอะไรไม่มีใครได้ยินมันอยู่สูงเกิน
อืม เออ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 
อยู่คอนโดป่ะ
อ่ะแล้วป้าไทยบ้านน่ะ
อืม ป้าแต่บ้างอะไรอย่างที่เห็นนั่นแหละ
จะอ่อน
บรมบงเปงจ้วานแต่เศร้าๆเลย
เถียงกันเก่งมากเลยคู่นี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โดนทุกคน
ตอนจะพาจุ๊บได้
อ้า
เอายัง
ดาดา
ว
ไม่จบไหมยังยัง
จบแล้วค่ะ
กำลังมันอยู่
อ้าวมันไปตั้งนานแล้ว
อืม
อะไร
เอาแล้วแต่เพิ่นสิว่าไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
มันไปตั้งนานแล้ว
ไม่คลิปนี้ขำไม่มีอะไรหยอกหยอกกันขำๆ
หน่อยเฝ้ากินนะกินข้าวอะไปเกี่ยว
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟซี
อ่าบาง
ไปเกี่ยว
มากค่ะ
แน่นี่
ข้าวไป
แชร์ YouTube กลางวงข้าวขำๆก่อนเกี่ยวข้าวเด้อ
โอ้ยเพื่อทานใจเย็นๆ
ชัว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
หมดไปรถ